สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ทาง YouTube ที่ช่องฮอตดีทวีศักดิ์ ว้า ที่ช่องระน้อยลำเพลิน Official นะครับ ระน้อยเด้อ ระน้อยเด้อ เบิ่งคลิปก็อ่านชื่อแหน่เด้อ บัดมาฮอดทักเฮาละว่าฮอตดี ฮอตดี หาลางมื้อก็ทักนัทสุรศักดิ์ มานะเพชรบ้านแพง ต้นน้ำ ไดมอนด์ แปลงสัน เฮาบ่มีทักระน้อย เอาทักระน้อยแหน่เด้อบัดนี้เด้อ นะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศถึงงานแล้ววันนี้พระประแดงอาเขตนะครับ พระประแดงอาเขตส่งท้ายก่อนกลับ อีสานบ้านเฮา ไป
ฮอด
ไปจังใดนี่ สิไปจังใด สิไป
อาบน้ำ
อาบน้ำใส่ โอเค โอ้ย มีร่มอยู่ด้วย โอ้ เออ นอนนี่บ่พ่อ
นอนนี่
โอ้ ใครอยู่แต่มีไฟ
นี่เรามองอยู่ได้ แต่มื้อนี้ก็อยู่บ่ได้ เขาก็ไล่ เขาขายของเขาก็ไล่
ใครน่าจะมีไฟให้เนาะ
แม่น มีไฟ พากันจุ่มอยู่นี่ ที่มันเป็นมันแสบเนี่ย โอ้ย
ได้แล้ว รถเขาออกมาแล้วนะ รถเขาออกมาแล้วน่ะ
รถมันติดกัน
แคบแบบบ่มีหม่องจอดเลยล่ะ
แม่น
แต่ว่าเราบัดนี้ปกติเขาให้จอดทางใน ทางในจอดไสบ่บัดนี้รถ บัดนี้รถ
นั่งจอดไกลๆ พู้น
รถหมอลำจอดทางในไกลๆ พุ้น หน้าตึกพุ้นบ่
จักแล้ว เพราะว่าหม่องที่ล็อกห้องน้ำเนี่ยเขาล็อกไว้ว่าไว้เจ้านายอย่างจักอย่างหนึ่ง
โอ้
ที่เขาคุยกันว่า
ถ้ามาช้าเนี่ยก็ไม่มีที่จอดเลย ตลอดเลย แม่นแม่นแล้วมะ มาถึงจังหวะพอดี โอ้ย แดดแหม มาแดดคักแดดแน่แท้ รถเราก็ได้จอดนี่พอดี พอดีเลย ไป พาเข้าไปหลังเวที ชีวิตหมอลำมีคำบ่สิ้น เต้นกิน ลำกินไปตามประสา เร่ร่อนร้องลำทุกค่ำคืน ไปล่ะทางเขา มืดค่ำดึกดื่นยังทน มีไผสิมา
แซ่บเด้อถ้าฟักทองนี่
สิมาสน
กินแต่หัวเม็ด
ใจ
สวัสดีค่ะ ช่องระน้อย
โอ้ย
ปัดช่องฉันคือว่าหวาน
เอา
อันผู้ใดมากกันที่ฉันไหวช่องน้ำเธอช่องเธอสุเทียฉันก็ว่าเข้าว่าฉันบ่าละเนาะ
เออ
บ่ว่าข่อยคือบ่เว้ามวนแม่สัตว์
โอ้
เขาก็เลือกเบื้องหน้าคนหน้าตาดีกับหน้าตาบ่ดี <laughs> บอสายจ้า
ตายดิปอบมันเฮ็ดเอาบัดนี้
แต่ขเบียนเร็วเร็วลาเร็ว
บ่เฮ็ด
เนื้อหมูมาแต่ไสนี่เนื้อหมู
หมูมันเน่า3มื้อ
โอ้ยบ่แม่นดอกเนื้อหมูเจ้าภาพให้แต่เดือน
ไม่ใช่
พฤศจิกาพุ่นตัวนี้
เราพูดตรงๆนะเขามาให้อีล่าน้อยอีล่าน้อยบอกไม่มีที่เก็บแม่
โอ้เขามาให้อีหลาเขามาให้อุ้งอิง
นี่ก็เลย นี่ก็เลย
แม่หน่อยก็เลยบอกว่าแม่นุ้ยจะทำอะไรก็เอาไปทำ
เฮ็ดแดดเดียว
เออเอาไปทำแดดเดียวไว้
เลย ฉันก็เลยใครจะกินก็ทอดเอาฉันไม่ได้แพงเลยเพราะฉันไม่ชอบ
แม่จะบ่กินอีหลีบ่ว่าจะว่าป๊าดเนื้อเป็นตาแซ่บเด้นี่ เนื้อมันติดมันแหม
กินอยู่แต่ว่าฉันบ่ชอบ
ทอดให้แหน่เด้อซั่นเด้อสิกินกับตำบักหุ่งเด้อ
เจ็บแขว โอ้ยแต่สนิทกับท่านว่างอยู่หญิงเลย
ให้เพิ่งบารมีแหน่เด้อ
เพราะท่านได้ว่างอยู่
มีกระเทอะกระทะบ่
อยู่ผู้เดียวค่ะบ่ว่างเลยค่ะ
แจกบ่ตำบักหุ่งโอ้ยยังกรอบปลาแดกนั่น
ใส่
นั่น เอามาขายก็มาแจก
อัน เขาสิเว้าขึ้นหัวหน้าเด้อ
เว้าเพิ่นให้แหน่ให้ฟังแหน่
เว้าขึ้นหัวหน้านาดเด้อ อันพี่ร่องซื้อให้แล้วป้านาดยังนำมาใส่น้ำเฮาเนี่ย เว้าพื้นป้าอำนาจเนี่ย
<laughs>
เอาเนื้อมาใส่เลย
ใส่หยัง
เอาสีแซ่ใช่หยังใส่อุ่มมือบอก
กระทะไฟฟ้าก็ได้กระทะไฟฟ้าจักสิใส่
นั่นไงมันก็มีอยู่ตรงนั้นไงพอใส่
ตรงไหน
ในหม้อน่ะ
ฉันเข้าใจอยู่ว่าในหมอมองใดก็คือบอกคือได้หีตีเนี่ยใส่มันมีแต่โสม
บ่แม่มันมีตลับฉันอยู่ดี
สวมกับห่อติเว้าอยู่เดี๋ยวนี้
เอา ใส่แม่ตลับหยัง
โอ
แม่กับปุ๊ก้สี่เหลี่ยมมันคนเอาของฉันไปแล้ววันอะไร
ย
อันนี้เป็นบอ
แม่ในไรฉันเกิน
เราบัดนี้ใส่หยังบัดนี้เอามาใส่หยัง
อาเจ้าสิว่าแซ่เขาเบียร์
โอ้ย
เดี๋ยวนำหาผู้มีกระทะไฟฟ้าก่อน
มันพ่อวันนี้พอใส่
พอแล้วใส่อีกแน่
วันนี้ทำอะไรกิน
เบิดแล้ว วันนี้จะพากินเจนะคะ
กินเจคือ
แกงเห็ดค่ะ
แกงเห็ดใส่
ใส่หม้อแล้วก็ใส่ปากค่ะ
โอ้ย ตายแล้ว
วันนี้จะพากิน
บักเอ๋อนี่เอามาทำอะไรเนี่ย
มาอือก็ทำอภินันทนาการจากเสียบี้ก็เลยจะพอดีจะมาใส่แกงเนี้ยนำกันไปเลย
อ๋อ เจบี้อยู่ไสนอ
วันนี้กินเจใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
สิบอกเราเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนหยัง
เจมีหลายอย่างเด้
เปลี่ยนเป็นบักปากบักหยังไปจั่งซั้น
กินเจมีหลายอย่างนึงเที่ยวมาเป็นเจคือกัน
บัดนี้ บัดนี้สิเว้าสู่ฟัง บักเอ๋อนี่ผู้นั้นตักผู้นี้ตักผู้สุดท้ายมาตักมุนเอเล่
เราไม่ได้ใส่เยอะ
แมน อย่ามา ลูบเลนปะนั่นบักบวบนั่นมันบ่แม่นบักบวบอันม่นๆมันเหลี่ยมมันเจ็บ
โอ้
คือไป
แม่ติดตรงนี้
มันหอมมันหวาน
เออสิมาลูบ
ขอบคุณเสี่ยบี้นะครับเนี่ยบักเออ
คอยสิลูบเล่นเด้
แต่ว่าคันเอามาเห็ดของหวานมาหนึ่งแซ่บแซ่บป้าบักอือไปเวอไปตะมันหายเนาะ
ย่ายพ่อบ่นี่
งามหาย
หลายหลายมันหลาย
หน่วยงามหาย
พอมันออกเนื้อมันแก่เลยที่นี่
โอ้เรามาจากบ้านแล้วบ่
ไม่รู้ไม่รู้เราเอามาจากไหน
เออ
เราเอามาวางปุ๊บยังไม่ได้ซ่อเราเลย เราก็ไปเลย เพราะว่าฉันอยู่คนเดียวฉันฟ้าว
อันฝากไปหาผู้ตักเด้อบักเอือก็ได้ตักค่อยๆตักเอา
เห็นใจผู้มารุ่นแนว
ให้ไปผู้มารุ่นแน่ผู้มารุ่นตักว่ามันขี้เล็กน้อย
โอ้บ่ได้ใส่หลายใส่แกงเห็ดพอนเป็นสีสันเลย
เอาอีหลีพ่อผู้เราก็ค้นว่าสั่น
อย่าค้นห้ามค้น
ค้นบ่ได้บักเอือมันค้นบ่ได้มันแตกระแหงโอ้ยยังกูว่าจั่งใดก่อนมันเละ
มันเละไปเลย
เละไปเลยแล้ว
คนนะครับห้ามคน
อันนี้เป็นห่วงผู้กินดอกว่า
เอาออกอยู่บ่คมนี่สิเอาไว้ทาง
อ้าว
ผู้ละคน
บ่แม่นเป็นห่วงผู้กินเพราะมันเละแล้วบ่มีผู้ตักกินได้บัดนี้หั่นบ่มีผู้ตักกินเสียดายมันความหมายนั่น
ไปใส่ไข่นะไปซื้อไข่ไหม
เจ้าของนี่ไป
ไปใส่ไข่นี่เท่านี้ของบัว
เออ
ก็ซื้อมา 10 ลูก
ที่ลูกแค่บาท
ลูกละ 10
100
เขาขายเป็นลูก
ซื้อไข่มาแผงหนึ่งไป
นั่นจังซั่นแล้วก็สิไปผู้อยู่ใน YouTube ก็สิหาแนวไปฟ้องหัวหน้าอีกบัดนี้หั่นเจ๊นุ้ยกับเจ๊ปอจะหาไข่แล้วนะหัวหน้าก็สิว่าจังซี่อีกเนาะ
โลด
โอ้
ฉันยังอ่อนไหวอยู่
เออ
ทัวร์มาลงฉันเลย
ทั่วลงเจ้าก็สิยากจังแหม่เจ้าก็
ฉันยังบอบบางอยู่
ข้างน้ำร้อนร้อนๆเดือดๆเจ้าก็ซุกลงหม้อน้ำร้อนนั่น
ฉันยังบอบบางอ่อนไหวอยู่
อ๋อ
มาลงฉัน
ไปไสล่ะ
ฮะ
ผู้บ่าว
ร้านมา
มาเมียบานไปเอาเบาหวาน
ไปเอาเบาหวานคือไปเล่นบั้งไฟ
ไปเอาใบหวานเพิ่งไปเอาบังไฟ
โอ้ยชีวิต
ให้เงินเมื่อจากบาท
ฮะ
หลายอยู่
เมื่อกับไผบัดนี้มาหั่นเมียกับไผ
เมียเครื่องบิน
เลิศ
ความหมายคือนาง
บินเวินๆไปเลยบ่
นางจำสอยเขาไว้นางสิไปเอาสอยเล่า
โอ้
เอาไว้โดนยันเขาโกง
เอาโอเคพี่น้องครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ